สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาศิลปะกับคุณครูเฟิร์นนะใน อี พี ที่สี่กันแล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนป ห้า เราจะเรียนกันเรื่อง เอ่อแสงเงาและวรรณสีนั่นเองนะคะ น้ำหนักแสงเงาและวรรณสีนั่นเองนะอ่ะก่อนอื่นคุณครูขอพามาดูภาพนี้ก่อนเลยนะคะ นักเรียนลองบอกครูได้ไหมเอ่ยว่านักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะอ่าเมื่อสังเกตจากสีเนี่ยแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างครูให้เวลาห้าวินะจับเวลา อ่าหมดเวลานะคะ นักเรียนสังเกตภาพนี้แล้วให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างคะอ่ะมาดูเรื่องสีกันก่อนเลยโทนสีของภาพนี้จะเป็นโทนสีแบบไหนมองแล้วแบบรู้สึกยังไงคะอ่ะรู้สึกสงบเย็นสบายรู้สึกร่มรื่นรู้สึกแบบมีความสุขใช่ไหมรู้สึกแบบผ่อนคลายใช่ไหมคะอ่าต่อไปเป็นภาพที่สองโอ้โห อ่ะไหนมาลองสังเกตภาพนี้ซิต่างจากภาพที่แล้วยังไง มาดูว่าภาพนี้เนี่ยให้ความรู้สึกยังไงคะกับนักเรียน อ่ะ ภาพนี้นะคะจะให้ความรู้สึก ร้อนรู้สึกแบบแห้งแล้งรู้สึกแบบโอ้ยฉันต้องการแอร์สักสิบตัวหรือไม่ฉันก็ต้องการเจ้าหญิงเอลซ่าก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะ ใช่แล้วแล้วอ่ะนักเรียนนะคะลองมา ดูอ่าเกิดอาการค้างนิดหน่อยอ่ะนักเรียนลองมาดูซิว่าสองภาพนี้เนี่ยพอเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ให้ความรู้สึกยังไงนักเรียนชอบภาพไหนมากกว่ากันอ่ะ คุณครูให้นักเรียนเลือกชอบภาพไหนมากกว่าระหว่างซ้ายกับขวาชอบภาพไหนมากกว่ากันเอ่ย อ่าทุกคนก็จะชอบฝั่งซ้าย กันหมดใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นไงมันให้ความรู้สึกว่าสงบสุขเย็นสบายใช่ไหมคะรู้สึกผ่อนคลายเหมือนแบบเหมือนได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอภาพขวามือเนี่ยโอ้โหร้อนรุ่มมากเลยเหมือนไฟไหม้ป่าเลยใช่ไหมคะมันรู้สึกแห้งแล้งมันแบบมันโอ้ยมันร้อนเหมือนประเทศไทยในช่วงนี้เลยใช่ไหมคะอ่า ต่อไปนะคะ พอเราดูตัวอย่างภาพกันเสร็จแล้วอ้าว โปรแกรมของครูนี่ไม่ค่อยจะดีเนี่ยอ่ะ พอเราดูตัวอย่างภาพเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมคะอ่ะเราก็จะมาเข้าบทเรียนกันแล้วอ่ะเริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องมารู้กันถึงเรื่องน้ำหนักของสีก่อนนั่นเองนะคะอ่ะค่าน้ำหนักของสีเนี่ยนะคะเป็นการใช้สีโดยให้มีค่าน้ำหนักในระดับต่างๆนั่นเองนะคะการใช้สี ในการใช้ค่าน้ำหนักของสีเนี่ยนะคะจะทำให้ภาพเกิดความกลมกลืนนะคะเกิดระยะใกล้ไกลนะคะเกิดความลึกตื้นนะคะถ้ามีค่าน้ำหนักหลายๆระดับเนี่ยนะคะ ก็จะกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะ อ่ะสำหรับ น้ำหนักสีวรรณะอุ่นนะคะน้ำหนักสีวรรณะอุ่นเนี่ยจะประกอบไปด้วยสีเหลืองสีส้มเหลืองสีส้มสีส้มแดงสีม่วงแดงสีม่วงนั่นเองนะคะ อ่ะสีในวรรณะอุ่นนี้เนี่ยนะคะจะไม่ใช่สีที่สดๆเหมือนที่เราเห็นแบบว่าในวงจรสีใช่ไหมคุณครูเคยสอนวงจรสีไปตอนป สี่ แล้วใช่ไหมเอ่ยอ่ะ มันจะแบบว่าคือสีในแบบว่า ทั่วไปเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยในในโลกใบนี้เนี่ยนะคะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นแค่สีแบบว่าตามวงจรสีที่คุณครูเคยสอนไปแค่นั้นนะคะมันจะมีสีอีกมากมายนะคะสีเนี่ยมันก็จะแตกต่างแบบจากในวงจรสีเนี่ยนะคะเยอะมากเลยหากสีใดเนี่ยนะคะที่มันจะค่อนข้างไปทางสีแดงหรือสีส้มเนี่ยนะคะอย่างเช่นสีน้ำตาลหรือสีเทาอมสีทองนั่นเองนะคะก็จะถือว่าเป็นสีวรรณะอุ่นนั่นเองนะอ่าเข้าใจไหมเอ่ยเข้าใจนะต่อไปนะคะต่อไปน้ำหนักสีในวรรณะเย็นนะคะอ่ะ น้ำหนักสีในวรรณะเย็นเนี่ยจะประกอบไปด้วยสีเหลืองสีเขียวเหลืองสีเขียวสีเขียวน้ำเงินสีน้ำเงินสีม่วงน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะคะอ่ะส่วนสีอื่นๆเนี่ยถ้าหนักไปทางสีน้ำเงินและสีเขียวเนี่ยนะคะก็จะเป็นสีวรรณะเย็นนะคะดังนี้เช่น สีเทาสีดำสีเขียวแก่นะคะเป็นต้นนั่นเองจะสังเกตได้ว่านะคะสีเหลืองและสีม่วงเนี่ยจะอยู่ทั้งวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นเลยใช่ไหมคะอ่ะถ้าอยู่ในกลุ่มสีวรรณะอุ่นเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เป็นไง ร้อนนะคะแต่ถ้าอยู่ในวรรณะเย็นเนี่ยนะคะก็จะให้ความรู้สึกเย็นสบายไปด้วยนะคะคือสีม่วงกับสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นสีที่เหมือนอยู่ตรงกลางอะลูกคือไม่ว่ามันจะเอาไปประกอบใน ในชิ้นงานที่เป็นวรรณะอุ่นมันก็จะอุ่นตามวรรณะอุ่น พอมาอยู่ที่วรรณะเย็นมันก็จะเย็นไปตามวรรณะเย็นนั่นเองนะคะคือสีแบบว่ามันแบบ ยังไงอะมัน มันแปลความหมายได้สองอย่างอะสีเหลืองกับสี ม่วงนั่นเองนะคะอ่ะ และสีเหลืองกับสีม่วงเนี่ย จึงเป็นสีที่อยู่ได้ทั้งวรรณะอุ่นแล้วก็วรรณะเย็นที่คุณครูอธิบายไปให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะอ่าต่อไปเลยนะต่อไป วรรณะสีเนี่ยให้ความรู้สึก นะคะอ่าสีวรรณะอุ่นเนี่ยนะจะให้ความรู้สึกอบอุ่นร้อนแรง สว่างไสวเจริญรุ่งเรืองมีพลังรุนแรงสงครามแห้งแล้งเป็นต้นอย่างที่เราดูภาพกันเมื่อกี้เห็นไหมภาพ พอมันเป็นแบบว่าภาพที่สองอ่ะอ่ะภาพที่สองอ่ะมันจะให้ความรู้สึกเป็นไง ร้อนแห้งแล้งมากเลยเหมือนแบบต้นไม้ตายไปหมดแล้วแบบว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่เจอความชุ่มชื้นอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะถูกต้องนะคะต่อไปสีวรรณะเย็นเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นสะอาดอาจจะแบบว่าเศร้าหดหู่น่ากลัวลึกลับหรือว่าสุขุมเป็นต้นนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนี่คือ ครูจะให้สังเกตถึงน้ำหนักของสีอ่านักเรียนดูเห็นไหม โทนสีอ่ะแต่ละโทนอ่ะมันก็จะมีแบบว่า น้ำหนัก ของสีเองใช่ไหมคะอย่างเช่นสีเขียวเนี่ยก็จะมีเขียวหลายเขียวเลยอาจจะเป็นเขียวอ่อนเขียวแก่แบบไล่เฉดสีกันไปเห็นไหมคะนี่คือ น้ำหนักของสีนั่นเองนะคะต่อไปนะ อ่ะให้นักเรียนสังเกตภาพนี้ ภาพนี้เนี่ยใช้สีวรรณะใด อ่า อ่าทายดีๆนะทายดีๆนะ ใช้สีวรรณะใดเอ่ยภาพนี้ อ่าคิดออกเปล่าอ่าใช้สีวรรณะอุ่นนั่นเองนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะครูเฟิร์นแต่ว่ามันมีสีม่วงมันจะเป็นวรรณะอุ่นได้ไงครู ครูเคยบอกแล้วใช่ปะว่า สี ที่มันอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลยก็คือสีอะไรสีม่วงกับสีเหลืองนั่นเองเพราะฉะนั้นภาพนี้มีส่วนประกอบของสีอะไรด้วยสีแดงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าภาพนี้เป็นโทนสีอะไรเป็นวรรณะสีอะไรวรรณะอุ่นนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะ การบ้าน <laughs> จบแล้ววันนี้สั่งการบ้านนะคะก็คือครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ สร้างสรรค์ภาพ โดยใช้สีชอล์กใครมีสีชอล์กก็ใช้สีชอล์กแต่ถ้าใครไม่มี ใครไม่มีนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องไปตะเวนหาซื้อแม่หนูจะต้องซื้อสีชอล์กครูเฟิร์นให้หนูซื้อสีชอล์กอะแม่ ไม่ต้องไปแบบว่าไม่ต้องไปเกี่ยวกาดใส่พ่อแม่นะลูกว่า หนูจะซื้อสีชอล์กหนูจะต้องใช้สีชอล์กอะแม่อะไรเงี้ยบอกว่าไม่ได้นะคะ คือคุณครูให้ให้ใช้สีชอล์กก็จริงแต่ว่าถ้าใครไม่มีใช้สีไม้นะลูกเพราะว่าช่วงเนี้ย เราก็รู้ใช่ไหมว่า พอออกไปข้างนอกเราก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อใช่ไหมคะติดแบบว่าโรคระบาดนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราถ้ามีสีอะไรก็ใช้สีนั้นนะลูกนะไม่มีสีชอล์กก็ไม่เป็นไรใช้สีไม้ได้นะคะอ่ะให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานโดยแบ่งครึ่งหน้ากระดาษวาดรูปในแนว ตั้งนะคะ หรือแนวนอนก็ได้นะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยให้ระบายสีวรรณะอุ่น อีกฝั่งให้ระบายสีวรรณะเย็น โดยคำนึงถึงน้ำหนักสีนะคะ หัวข้อของการวาดภาพวันนี้ก็คือภาวะโลกร้อนนั่นเอง อ่า ภาวะโลกร้อนนะคะ หัวข้อเรื่องเอ้ยหัวข้อที่จะให้วาดวันนี้คือ ภาวะโลกร้อนนะ อ่ะ ส่วนอย่าลืมใครไม่มีสีชอล์กใช้สีไม้ได้นะลูก สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจ้า